ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายหนุ่มเสกแล้วก็ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับผม ตอนนี้ ก็กำลัง จะใส่อุปกรณ์นะครับผม ใส่อุปกรณ์เพื่อที่จะพาพ่อพายออกเดินนะครับผมนะฮะวันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ จะพาออกเดินนะครับผม ตอนนี้กำลังใส่อุปกรณ์นะครับผม เพราะว่าต้องมีอุปกรณ์ safety นะครับ ต้องมีอุปกรณ์ safety นะไม่ว่าจะเป็นโซ่ไม่ว่าจะเป็นเชือกอ่ารัดงานะครับผม ล็อกงา ก็ต้อง <laughs> สลบเลยนะเนี่ย
ลูกชายโยนโยนไปโดนหัวพ่อทางโน้นสลบเลยนะ
<laughs> ก็ต้องใส่อุปกรณ์เพื่อ safety นะครับผม เพราะว่าทางเรานี่จะเลี้ยงแบบ safety นะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเขา ยังใหม่นะครับยังใหม่ เขายังไม่ไม่คุ้นชิน กับสถานที่แบบนี้เนาะเพราะว่าอาจจะมีรถมีวัวมีสัตว์อื่นนะครับผม มีผู้คนนะครับ ก็ต้องทำให้เขาชินนะครับผมทำให้เขาชินก่อนนะครับ ทีนี้ ควานเล็กก็กำลังจะปลดโซ่นะครับผมเดี๋ยวออกจากข้างหน้าก่อนนะครับผม ต้องออกจากข้างหน้าก่อนนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างหลังได้เปรียบครับผม เออมันคือเลนเลยวันนี้ สุดยอดจริงๆไอ้หนู
จิ้มอย่างเดียวครับ
วิ่งอย่างเดียว คือเขาวิ่ง
ไม่จิ้มมันวิ่ง
คือเขาวิ่งอย่างเดียวแล้ว ก่อนจะขึ้นก็ต้องให้พ่อพายนอนลงก่อนนะครับผม จะขึ้นได้ง่ายนะครับ
หนาว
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 หนาวเลยหนาว
อ่านี่นะครับผมตรงนี้ก็ ควานขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เออไอ้นะมัน
ดูใน
ลงเวงเนาะ
ตกกันเนี่ยสุกดีเนี่ย
เอ็งเชื่อคนชาติมาจ้างท้องอะไร
ในจองแล้ว
ดูคลิปในสดเลยเด้
ก็
การรถเลยนี่เหมือนกันจะ
ได้สนามปูเลยการทงทำการรถสิบล้อสุดสมุทร ไปเอง นี่เนี่ย
ให้ไปปั๊มอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ขับไงนั่นคือสันกูมูแถเราหนาวโอ้คือเราหยาด นั่นแหละขับไงข้างล่างนั่น เราหนาวเลยนั่นเราสั่นนั่น
บริษัทแลนด์ได้ซันสูได้นี่ อ้าว
เบิ่งเราเด้อนั่น
ก็ต้องใส่อุปกรณ์นะครับผมให้
เอ๊ะ
สร้างเหยียบขาเราไหนเราได้หมด
เพื่อที่จะ safety นะครับผม
เราทกขาออกมาสั้นนั่นน่ะ
เพราะว่าช้างยังใหม่นะครับต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเขาเริ่มชินเริ่มที่จะเดินได้นะครับผม โดยที่ไม่ต้อง ใส่อะไรแล้วก็จะไม่ได้ใส่นะครับผม ก็ร่วมให้กำลังใจกันนะครับร่วมให้กำลังใจ พ่อพายพาตูลูด้วยกันนะครับผมวันนี้ออกเดินเป็นครั้งที่สองนะครับ รอบหมู่บ้านนะครับผม วันนี้อากาศดีนะครับลมเย็นนะครับผมอากาศหนาวแล้วนะครับ
ไป
ยังไงกัน ว่า
นี่จะต้องอใช้ คนก็เยอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่า safety นะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันเนาะเผื่อเขาตื่นนะครับ
เดินห่างๆก็ได้นะเพราะว่ามันตัวหอกมันเล็กๆห่างๆเดินเดินไปเป็นเพื่อนเนี่ยนะพอเวลารถมาก็ค่อยมา
ไม่ได้วิ่งอยู่ข้างหางมันไม่เป็นไรหรอกอย่าไปข้างหน้า
แต่ตัวนี้ถ้าไปข้างหน้าแล้วอย่างนั้นเลย
ตัวใหญ่มากโอ้โหคอเป็นชั้นๆเลยนะมาแล้ว นี่ นี่นะครับ
อาเส้นลบ
โอ้เก่งมากเก่งมากพ่อพาย ตอนนี้ก็ออกจากหลักแล้วนะครับผมกำลังจะเริ่มเดินแล้วนะครับผม
การจับสลิงก็กัน
<laughs> ที่คำสาวสลึง
การจับสลิง เอาทำไมไม่ไอ้เส้นโดนกินเบียร์มาเลย
ช่าง
เนาะ
ไอ้วะ
ช่างเขาทำงานไม่ได้ไม่เส้นสักทีเนาะช่าง
โอ้
ช่างเขารอเส้นเหมือนกันเลย เล่นนะ ฮะ ขึ้นมา ที่ไหนเอามาละ
เอามามาเดี๋ยวเอามาเปิดมานี่เดี๋ยวมา
เปิด
เส้นเส้นนะ
เร็วเร็วเร็วทำเร็ว
เร็ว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 
เอาไว้สั่งเส้นหมดเลย
ไปไปไปเร็ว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 อย่าช้าอย่าช้า
อันตา
เดี๋ยวสร้างเขาเก็บก่อนนะ
โอ้ยปูยาตายายปูยาตาตัวละพวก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 เด้อเขาเอ้ยพวกปักรักษาคุ้มครองเด้อเนี่ย อ่ะคุ้มครองกันเจ้าเด้อ เรียกว่างานกับพุทธความสำเร็จอ่ะ
วันนี้ก็
อ้อยมา
โอ้ยช้าง
ออกเดิน
อ้อยเอาอ้อยให้ปูมา
โอ้ย
เป็น
สะพายข้างหน้า
รอบที่สองนะครับผมที่ออกเดินรอบหมู่บ้านนะครับผม ก็มาลุ้นดูอาการนะครับพ่อพายกันนะครับผม
ไม่เป็นสอง
อันนี้จะเป็น อี พี แรกนะครับ อี พี แรก
เป็นย่าม
อาตา
เออลูกเออเออ
เออ
เออนู่นผู้จัดการรออยู่ข้างหน้าแล้ว
ตัวข้างกลอยเนาะ
ขึ้นบนพาย
อ่ะปูอ้อย
เดินไปเขาเลยเดินไปเขาเลย
ปูต้องเป็นคนสะพายอ่ะ
อืม
<laughs>
ให้วันหลังเดี๋ยวจะซื้อมาสองย่าม ย่ามหน้า
เออ
นะครับก็ต้องฝึกเดินให้เขา เรื่อยๆนะครับตลอดตลอดถ้ามีเวลานะครับผม เขาจะได้คุ้นชินเนาะกับการเดินนะครับ
ฮะ
บอกก็เรื่องไม่ได้มาเจอทำไมเลย
คอยเพื่อนตรงอะไรเนาะ ผู้จัดการหมีดำก็นำทีมแล้วนะคะ
ขอบคุณมากมายนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
ก็แต่ตัวยาวกว่า จะมีระแวงบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นธรรมดา
พ่อพายก็ยังมีอาการที่ยังระแวงอยู่นะครับผม ก็ธรรมดาเนาะเขาก็ ยังใหม่นะครับผมใหม่สำหรับเราเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องอ่าพาฝึกเดินนะครับเพื่อจะได้ชินนะครับผม
ทีมงานอุยุอาญะ
ทีมงานสามสลึงคุณวะ
อืม
ไม่รู้ใครสอนตั้งมา ทำไมถึงเรียกทีมงานสามสลึง
เพราะว่ายังไม่เตรียมบาทนะครับผม ยังขาดอีกหนึ่งสลึง
ใช่บ่
ยังขาดหนึ่งสลึง ก็เลยยังไม่เตรียมบาท
เออจำเลยลูกเออจำเลย
ไม่เตรียมที่ไหนมันจะคนเก็บบุญ
เอาไว้ทราบ ตรงไหนแกติดไป
บวมน้ำนะครับไม่ได้บวมเหล้า ไม่ได้บวมข้าวบวมน้ำ
เอ อเอออันนั้นน้าตาล
บ้านยายเปิดเลยยาย
น้าตาลเปิด
เออ ออกแม่นะเนี่ยทำบุญของหน้า
เออ เออ
ก็จะออกเดินทางเดิมนะครับทางเก่าเนาะ
เป็นลูกแม่ที่นู่นจะรับเราเออไอ้เราหน่วย
รอบหมู่บ้านนะครับ
เฮ้ยอะไรเนาะไอ้เฮ้ยเบิร์ดอะไรเนาะ ไปเหมือนที่แท้ข้อตรงกันนั่นน่าเชื่อแต่ว่า
จะได้เขาคุ้นชินนะครับผม
กำเองแต่มันใหญ่แค่ไหน
<laughs> ไอ้เมียถือดิ ถือถือนะ
ไอ้คนหนึ่งถือมากำหนึ่งไอ้คนหนึ่งต้องหอบไปอุยุหยะเนาะ อ่าผู้เบิกทาง จราจราจรทางหลวง
มีดับผู้เบิกทางนะคะผู้จัดการคนสวน
ไป คนละรอบ
เบิกทางล่วงหน้า
น้องเมล เดี๋ยวพอมาคันนี้ด้วยนะ
ไปโบกรถโตด้วยนะสีดำ
วันนี้อากาศดีนะครับผมอากาศดีมีลมเย็นนะครับผม พาพายออกเดินนะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับผมมาลุ้นกันนะครับ
ด่าทางรถ
ว่าถ้าเจอรถเจอ วัวเจอสัตว์อื่นจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับจะนิ่งกว่าเดิมหรือ
อยู่ด้วยกัน
โอ
เปล่านะครับผม้
ยสมภารเจ้าเด้อโอ้ เจ้าฟ้าเจียงโอ้ยปกปักรักษาคุ้มครองเด้อจับให้ทุกคนเด้อ
ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับเด้อ
คุณนึกอะไรยังอันบางกินดีแท้ก่อน
มาเดินนะ ปกปักรักษา
ปักรักษาคุ้มครองเด้อโอ้ย
อ้าวเนี่ยเพาะมาได้เด้อเพาะเนี่ยทำไมเนี่ยเพาะเด้อ
เออ กราบพระนี่จี กราบพระนี่ กราบเฮ้
อืมเป็นคารวะเออะคารวะกราบ
กราบพระนี่จีคารวะ ปู่ตาเด้อ
ฝากเนื้อฝากตัวกับปู
อืม
อ้าวกราบลงลูกกราบลงเร็วกราบเร็ว
อ่า
กราบลงกราบลง กราบลงเออ
กราบไว้นะครับ พ่อพายพาทะลูมากราบอ่า
โอ
นี่นะครั้บ
สุดยอด กราบพระนี่
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สม
ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ากราบอภะนะครับผม
เด้อปกปักรักษาคุ้มครองเด้อเนี่ยเด้อ
ก็จะเป็น มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ให้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับผม โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากครับผมเก่งมากเลยนะครับ
ดอยเอาเด้อ
เก่งมากเก่งมากเลยนะครับ โอ้คำรามด้วยคำรามด้วย คำรามด้วยนะครับผม
ปักรักษา
โอ้สุดยอดเลยครับผม พายเก่งมากๆเก่งมากๆครับทุกคน
เดี๋ยวพื้นอันปูจะแตกนะ
อาปาก อาปาก
ไม่ถนัดไม่ชอบไม่ชอบให้คนป้อน
กล้าอาปาก ว่าเขียวรุด
โตแล้ว
ว่าเขียวอากาศรุด
โตแล้วจะไม่ป้อนกับเด็กไม่ได้
ก็จะเดินออกทางเดิมเลยนะครับผมอ่าอ้อม อ้อมหมู่บ้านนะครับผม
ทำไม
จะได้คุ้นชินนะครับ พี่หมีโอ้ดูผู้จัดการนะครับผม ผู้จัดการ
ผู้จัดการไม่มีท้อไม่มีถอย
นู้นไปเบิกทางข้างหน้าหน่อยไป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 
ไปตัวลูกเอามีดำไปเปิดทาง
นี่นะครับไปแล้ว ผู้จัดการไปเคลียร์ทางให้แล้วนะครับ
ไปไปเลยตั้งแต่ยืดอยู่เลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะขอจบคลิปนี้ไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้กับช่องพลายหนุ่มเสกแล้วก็ช่องช้างแห่งงานทีมงานหนุ่มเสกนะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันที่ อี พี ต่อไปนะครับ